จ่อแจ้ง3ข้อหาหนักสมรักด้านเด็ก17ปีพูดชัดสาเหตุไม่ขัดขืน พนักงานสอบสวนเตรียมแจ้ง3ข้อหาหนักสมรักคำสิงห์หลังสอบปากคำเด็ก17ปียืนยันถูกทำอนาจารจริงที่เห็นไม่กล้าขัดขืนเพราะเป็นนักมวย เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าคดีที่นางสาวเอ นามสมมุติ อายุ 17 ปีชาวจังหวัดกาฬสินธุ์เดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีกับนายสมรักคำสิงห์อดีตนักชกมวยเหรียญทองโอลิมปิกแอตแลนตาเกมพร้อมพวกในข้อหากระทำอนาจารล่วงละเมิดทางเพศเมื่อวันที่ 10 ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนสภ.เมืองขอนแก่นพร้อมทีมสหวิชาชีพที่ประกอบด้วยอัยการนักจิตวิทยา นักสังคมสงเคราะห์และพนักงานอัยการได้เข้าทำการสอบปากคำนางสาวเอวัย 17 ปีที่สำนักงานอัยการภาค 4 อย่างเป็นทางก หาระหลังแพทย์ลงความเห็นว่านางสาวเอพร้อมที่จะให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่แล้ว โดยได้พาตัวมาสอบปากคำตั้งแต่เวลาประมาณ 9 นาฬิกาก่อนที่การสอบปากคำจะเสร็จสิ้นลงในเวลาประมาณ 11 นาฬิกา ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยข้อมูลจากแหล่งข่าวที่ร่วมในการสอบปากคำว่าในช่วงของการสอบปากคำนางสาวเออยู่ในอาการเครียดและร้องไห้บางช่วงของการสอบปากคำซึ่งในภาพรวมของการสอบปากคำนางสาวเอให้การว่าได้ถูกนายสมรักกระทำอนาจารบนห้องพักในแรมแห่งหนึ่งจริง ส่วนในประเด็นที่ว่าเหตุใดนางสาวเอจึงไม่มีท่าทีขัดขืนตั้งแต่ช่วงที่ออกจากสถานบริการนางสาวเอให้การว่าไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นและที่ไม่ขัดขืนก็เพราะเห็นว่านายสมรักเป็นนักมวยจึงไม่กล้าขัดขืน ทั้งนี้หลังจากการสอบปากคำนางสาวเอเสร็จสิ้นพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นเตรียมแจ้งข้อกล่าวหากับนายสมรัก3กล่าวข้อหาคือ 1. พรากผู้เยาว์อายุกว่า 15 ปีแต่ยังไม่เกิน 18 ปีไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเพื่อหากำไรหรือเพื่อการอนาจาร 2. พาผู้อื่นไปเพื่อการอนาจารโดยใช้อุบายหลอกลวงขู่ขู่ใช้กำลังประทุษร้ายใช้อำนาจครอบงำผิดคลองธรรมหรือใช้วิธีข่มขืนใจด้วยประการอื่นใดและ 3. กระทำอนาจาร ส่วนผลการตรวจร่างกายของนางสาวเอซึ่งพนักงานสอบสวนได้ส่งตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลขอนแก่นตั้งแต่วันที่ 10 ธันวาคมที่ผ่านมาผลการตรวจอย่างเป็นทางการจะส่งมายังพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นในวันพรุ่งนี้ 14 ธันวาคม 66 โดยหลังจากนั้นพนักงานสอบสวนจะมีการประสานไปยังนายสมรักให้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาต่อไป ด้านแม่ของสาววัย 17 ปีกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือพร้อมกล่าวขอโทษและบอกว่ารู้สึกผิดที่ดูแลลูกไม่ดีพอมาวันนี้เพื่อต้องการเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกของตัวเองยืนยันว่าไม่ต้องการเรียกรับเงินแต่อย่างใด และไม่มีการถูกข่มขู่อย่างไรก็ตามหากผู้ถูกกล่าวหาขอมาเจรจาก็ไม่ขอเจรจาด้วยจะดำเนินคดีถึงที่สุด